สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทดสอบจะมารีวิว เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น พี หนึ่ง สอง เจ็ด สาม บี สำหรับสเปคของเจ้า Acer P หนึ่ง สอง เจ็ด สาม บี ตัวนี้นะครับ ความสว่าง สามพัน ลูเมน Contrast Ratio หมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับ สินค้ามือสองแต่ สภาพเครื่องนี้แจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ มาดูช่องต่อนะครับทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังก็จะมี HDMI แล้วก็มี USB หนึ่ง USB สอง สายแลนต่ออินเทอร์เน็ต สาย HDMI แล้วก็ VGA out Monitor out นะครับ วันนี้ผมต่อด้วยช่องต่อ VGA นะครับ ผมไม่ได้ต่อ HDMI นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องที่แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เลยลองลองใช้ตัวนี้เลยนะครับ แต่ช่องต่อครบครันนะครับ Audio in Audio out แล้วก็วิดีโอสีเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น พี หนึ่ง สอง เจ็ด สาม บี นะครับสำหรับสเปคนะครับ brightness นะครับ brightness ก็คือความสว่างนะครับ สามพัน ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หรือว่าความคมชัดนะครับ หมื่นเจ็ดพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ ความละเอียดนะครับ หรือว่า resolution นะครับ resolution ก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA เอาละครับคุณผู้ชมครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กดเปิดเครื่องทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer รุ่น พี หนึ่ง สอง เจ็ด สาม บี นะครับ ดี แอล พี Projector นะครับ รองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ผมเปิดเครื่องเข้าสู่จอนะครับ แล้วก็เปิดไฟนีออนไว้ด้วยนะครับหนึ่งหลอดอยู่ข้างๆกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เปิดไฟนีออนไว้ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ดี แอล พี Projector เห็นไหมครับ ยังไม่ได้ฉายเลยมันจะเป็นเหมือนวิ่งวิบวิบแต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มันดูผ่านกล้อง แต่ถ้าเราดูด้วยสายตาตัวเอง ด้วยสายตามนุษย์ ด้วยสายตาคนจะไม่วิ่งแบบนี้นะครับ อันนี้มองผ่านกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับจากเครื่องเล่นตัวนี้แหละครับ เครื่องเล่นของอ่า เอ ซี Lion หรือว่า Play On ตัวนี้นะครับอ่ะไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมจะกดเล่นไฟล์แล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปชมภาพยนตร์ตัวอย่างกันนะครับคุณผู้ชมครับ เปิดแล้วครับอ่ะมาแล้วครับ นี่แหละครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับ อือหือ สุดยอดจริงๆครับ
What's up, guys? Wait a minute. You guys aren't the real Avengers. I can tell Hulk gives it away.
มาดูกันครับ ดี แอล พี Projector นะครับ ก็จะเป็นเส้นวิ่งๆแบบนี้ ถ้าดูผ่านกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่เราดูด้วยสายตาเปล่าของพวกเรามันจะไม่วิ่งแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องตกใจนะครับ ดี แอล พี Projector ครับดูครับ สุดยอดจริงๆครับ เปิดไฟนีออนไว้หนึ่งหลอด สู้แสงได้สบายครับคุณผู้ชมดูนะครับลำแสง
Almost got skirt.
ที่พุ่งออกมาของ เจ้า Acer นะ
Probably saw a
ครับ
skirt it's creepy though.
พี หนึ่งสองเจ็ดสาม บี ครับ
Too late.
สามพัน ลูเมนครับ Acer ตัวนี้ครับ โอ้โห แสงสุดยอด จริงๆ ครับคุณผู้
So to become an Avenger, are there like trials or enemies?
ชมครับ ภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอนเสนอฉาย
Just don't do anything I would do.
ลง สู่จอแล้วนะครับ
And definitely don't do anything I wouldn't do.
รอบค่ำคืนนี้ นะ
There's a little gray area in there, and that's where you are.
ภาพยนตร์ ตัวอย่างบางตอนเสนอฉายลงสู่ จอแล้วครับ
It's not a hug. I'm just grabbing the door.
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเดินเข้านะครับสไปเดอร์แมนมาแล้วครับ
Listen, I know school sucks.
Peter, you still with us?
มาแล้ว ครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงเลย
Uh, yeah, yeah.
ครับ
I know you want to save the world,
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ
but
ที่เป็นเป็นภาพวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ไม่ได้เกิดจากโปรเจคเตอร์นะครับ เกิดจากกล้องโทรศัพท์มือถือของโทรศัพท์มือถือนะครับ คือกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ เขาเรียกว่า frame rate ไม่ตรงกันนะครับทำให้เป็นยึกยักยึกยักแบบนี้นะครับ แต่เราดูด้วยสายตาเปล่าของพวกเราไม่เป็นไรนะ ครับคุณผู้ชม
forget the flying monster guy. There are people who handle this sort of thing.
ดูลำแสงครับ
I'm sick of them treating me like a kid all the time.
But you are a kid.
ลำแสงพุ่งกระจายเลยครับสำหรับเจ้า
Can't prove myself.
Acer ตัวนี้ครับดูครับคุณผู้ชมครับ
Peter, what is going on with you?
สุด ยอดของจริงเลย ครับ
I'm really sorry. I'm so busy. I'm slammed.
โอ้โหสุดยอดครับ
Because I will kill you
สำหรับเจ้า Acer ตัวนี้นะครับ
and everybody you love.
เดี๋ยวผมปิดเสียงสำหรับเจ้า Acer ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา หกพันแปดร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ